เมื่อพุทธศาสตร์มาถึงแผ่นดินไทย เราคนไทยควรนึกถึงต้นวงศา ถิ่นกำเนิดของพระบรมศาสดา ว่าอยู่ที่แผ่นดินชื่อเนปาล ถึงเวลาที่ต้องกลับไปฟื้นฟู และเชิดชูพุทธศาสตร์ตรงสถาน ณแผ่นดินที่เรียกว่าเนปาล แดนตำนานการเกิดพระพุทธา ให้ถิ่นกำเนิดกายมหาบุรุษ มีชาวพุทธที่ห่วงใยพุทธศาสนา มีมากขึ้นในแผ่นพระสุธา ให้ภาคกาสายะนั้นเต็มภารา มาร่วมเป็นเจ้าภาพโครงการบวช ให้ชาวเนปาลได้สวดพุทธคาถา ได้ห่มผ้าธงชัยอรหัตตา แล้วศึกษาซึ่งธรรมวินัย ให้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ได้นั่งขัดสมาธิกลั่นใจใส ให้เข้าถึงสันติสุขในภายใน ให้เข้าถึงซึ่งพระธรรมกาย อานิสงส์ผลบุญที่เราได้ สมบัติใหญ่จะมีไม่หนีหาย จะเกิดในวงวิชาธรรมกาย ได้ลักษณะกายมหาบุรุษเอ่ย